เจริญธรรมสำนึกดีค่ะลูกๆทั้งหลาย ณ เวลานี้ เรามีลมหายใจอยู่สิ่งนี้แหละที่ลิขิตชีวิตเราได้ ลมหายใจเนรมิต นะทุกชีวิตทุกจิตทุกดวง มีช่วงมีลมหายใจเราจึง นะทำ ในสิ่งที่เราปรารถนา ได้ทั้งนั้นเลย นะจะไปทางบวกหรือทางลบก็อยู่ที่จิตดวงนั้นปรารถนาใฝ่ฝัน การมีลมหายใจจึงเป็นสิ่งที่คอนโทรลชีวิตลิขิตชีวิตเนรมิตชีวิตนั่นเอง ผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิจึงจะนำชีวิตนี้เข้าสู่ นะชีวิตที่อิสระชีวิตว่าง นะความรู้สึกว่างอิสระจากการยึดมั่นการแบกนั่นเอง ที่เราทุกวันนี้เพราะว่าเราแบกนะคะ รักเราก็แบกไว้ครอบครองยึดมั่นเป็นของเรา เกลียดแล้วก็แบกไว้ว่าเราจะต้องเกลียดต้องชัง นะ แสดงทั้ง วาจาออกมากิริยาออกมาให้เห็นว่าเราเกลียดเราชังเราแค้นนั่นเอง รักก็เช่นกันนะคะก็คือพยายามที่จะแสดงสิ่งที่เรานะ ผุดขึ้นมานั่นสิ่งเหล่านี้มันเป็นแค่ ของเรียกว่าอาคันตุกะนะ เป็นอาคันตุกะเป็นแขกมาเยือนเป็นผู้ที่ นะจรมาแล้วก็จรไปนั่นเองถ้าจะเปรียบธรรมชาติก็เป็นลมนะ เดี๋ยวลมว่าว เดี๋ยวลมข้าวเบาเดี๋ยวลมทอร์นาโด เดี๋ยวลมพายุเฮอริเคนพายุไต้ฝุ่น นะอะไรก็แล้วแต่มันจะรุนแรงตาม กำลังกิเลสของเรานั่นเอง รักมากก็แสดงอาการออกมามากยึดมากครอบครองมาก เกลียดมาก ก็จะแสดงอาการผลักไสขับไสไล่ส่งปฏิฆะขัดเคืองในสิ่งที่เราไม่ปรารถนานั่นเองเห็นแล้วยังลูก สิ่งเหล่านี้มันเป็นแค่ธรรมารมณ์นะเป็นอารมณ์เป็นอาคันตุกะที่จรมาจรไปจรมาจรไปอยู่ในจิตใจของเรานั่นเอง ผู้ที่จะอิสระจากสิ่งเหล่านี้ต้องมาเกาะนะมาเกาะอยู่กับลมก่อนเกาะอยู่กับลมหายใจเกาะความว่างก่อน ที่จริงผู้ที่เกิดเป็นมนุษย์อันนั้นน่ะ นะโชคดีที่สุดแล้วเพราะว่าเรารักษาศีลมานั่นเอง พอเรารักษาศีลห้าสมบูรณ์ไม่โหดร้ายมือไวใจเร็วพูดปวดหมดสติ นะพอเราหมดอายุไขนะจากภพชาติที่แล้วก็เข้าสู่ท้องมนุษย์ในภพชาตินี้ ยิ่งผู้ที่ทำทานบารมีมากมายก็จะเข้าท้องพ่อแม่ที่มีมรดกตกทอดผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์นะคะเหมือนเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเองนั่นแหละทำบารมีทานมาทานทุกสิ่งทุกอย่างจนสุดท้ายชีวิตเป็นทานนั่นเอง จึงเข้าสู่ท้องพ่อแม่ที่เป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ด้วยบุพกรรมทำกันมาหลายภพหลายชาติมีเหตุและปัจจัย นะจึงเข้ามาสู่ท้อง แม่สิริมหามายาผู้เป็นพ่อบิดาก็คือพระเจ้าสุทโธทนะผู้ยิ่งใหญ่ นะคะใน ผู้ยิ่งใหญ่นะคะในการบ้านการเมืองนั่นเองถ้าไม่มีใครจะนะ ต่อสู้รบได้นะคะยกให้เป็นใหญ่เลยนั่นแหละ พอลูกชายโตมาก็อยากจะให้ลูกชายเป็นใหญ่เช่นกันนะคะ จัดสรรปั้นแต่งทุกอย่างในทางโลกียะ ให้ลูกๆได้เสพนะคะได้เสวยนะคะได้เห็นในสิ่งรูปรสกลิ่นเสียงที่เป็นแนวบวกสวยงามนะคะจัดสรร นะทั้งจากธรรมชาติและจากที่ปรุงแต่งขึ้นมานั่นเองนะคะ แต่ว่าคนเรา พอจะเข้าสู่ทางธรรมแล้วมันจะมีอะไรบีบคั้นนะคะ บีบคั้นหัวอกหัวใจให้ทุกข์ทรมานทั้งที่อยู่บนกองเงินกองทองก็ยังไม่ได้เห็นค่าในสิ่งเหล่านั้น อยู่ท่ามกลางบริวารมากมายนะคะ ทั้งหญิงทั้งชาย นะปรารถนาอะไรก็เหาะมาไหลมาได้ตามสบายอยากจะบริโภคอุปโภคอยากจะทำอะไรก็สะดวกสบายไปหมดแต่ว่ามันเป็นทางโลกเป็นทางโลกียะมันเป็นข้างนอกนั่นเอง สะดวกสบายข้างนอกก็เหมือนพวกเราที่อยู่ในภพภูมิเทพเทวดานะคะอยู่ในชาตินี้อยู่ในโลกนี้แหละ บางคนอยู่บนบ้านคฤหาสน์หลังใหญ่หลังโต มีข้าทาสบริวารมีทรัพย์สินเงินทอง มีพ่อแม่ที่มียศถาบรรดาศักดิ์ เป็นที่นับหน้าถือตานี่แหละเรียกว่าเป็นผู้ที่นะอยู่ในนะ ความสมบูรณ์นั่นเองสมบูรณ์ทางโลกนะคะทางบุญทางโลก แต่ว่าจิตใจภายในนั่นสิที่มันดิ้นรนนะคะดิ้นรนขนขวายหาในสิ่งที่ ต้องการคำตอบนะคะต้องการความอิสระของจิตที่ทุกข์นั่นนะทุกข์ข้างในนั่นเอง นะข้างนอกกายน่ะสุขสบายไปหมดแล้วนะคะ ไม่ได้ทำอะไรหรอกนะคะทรัพย์สินเงินทองก็เพราะนะเป็นมรดกตกทอดที่พ่อแม่มีไว้ให้เพราะว่าเราทานมาหลายชาตินั่นเอง พอมาชาตินี้เนี่ยถึงแม้จะอยู่นะความสะดวกสบายก็ยังทุกข์ ดิ้นรนขนขวายหาความอิสระของจิตหาคำตอบนะคะ สมเด็จพ่อหรือพระพุทธเจ้านะทำให้เราดูแล้วนะคะ ในชีวิตของพระองค์ท่านตั้งแต่ เริ่มเป็นเจ้าชายสิทธัตถะน้อยนั่นเอง ผู้ที่จะเข้าถึงธรรมเนี่ยมันก็จะมีลักษณะพิเศษนะคะโดดเด่นกว่าคนอื่นนะคะโดดเด่นออกไป จิตใจใฝ่ธรรมแต่เล็กๆน้อยๆนะคะเจ้าชายสิทธัตถะ แค่นั่งอยู่ใต้ต้นหว้านะคะขณะพ่อทำแรกนาขวัญ นะคะ ก็ยังเข้าสู่นะสมาธินะคะเข้าสู่ฌานได้ นี่แหละ ผู้ที่จะเข้าถึงธรรมเนี่ยมันก็จะปรากฏให้เห็นแต่เด็กๆนะคะหลายรูปหลายนาม แม้แต่นะไม่ว่าใครทั้งนั้นนะคะแม้แต่นาง วิสาขานะคะ อายุ7 ปีก็บรรลุโสดาบันแล้วนี่แหละ มันฉะนั้นอายุจะมากจะน้อยมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะคะมันเกี่ยวกับวาสนาบารมีที่เราสะสมข้ามภพข้ามชาตินั่นเอง มันจึงทำให้เราเข้าสู่ทางธรรมสนใจที่จะปฏิบัติ นะสนใจที่จะอยู่ในลมหายใจภายในนะคะ ฉะนั้นเมื่อแม่พาลูกๆปฏิบัติขนาดนี้เวลานี้นะลูกหลายรูปหลายนาม นะนำสภาวะธรรมที่ปฏิบัติมานะคะมารายงานสภาวะธรรมส่วนใหญ่ก็จะเป็นกิเลสสังขาร อนุสัยกิเลสที่มันผุดขึ้นมาจากจิตใต้สำนึกนะคะเกิดดับเกิดดับให้เราเห็นในสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจมันเป็นเรื่องตื่นเต้นนั่นเองนะคะเป็นเรื่องตื่นเต้น บางทีก็เป็นเรื่องทุกข์นะคะ เป็นความทุกข์ทรมานบีบคั้นหัวอกหัวใจ บางทีก็ทุกข์ทางร่างกายเพราะนั่งนานเพราะว่าถ้านั่งไม่นานมันจะไม่ถึงที่ปฏิบัติไม่ถึงที่ก็จะไม่เห็นกิเลสจะไม่เห็นทุกข์นั่นเอง พระพุทธองค์ให้เราเห็นทุกข์ก็คือให้เห็นกิเลสนะ ไม่ได้ให้เป็นเห็นอย่างอื่นนะคะให้เห็นกิเลสให้เห็นความเปลี่ยนแปลงในร่างกาย พอเราเห็นตรงนี้เราก็จะรู้สึกตื่นเต้นมากมายนำมารายงานให้แม่ทราบแม่เห็นนะคะ บางทีก็เกิดจากความฝันแปลกๆอะไรขึ้นมาขณะปฏิบัติ บางคนนี่อยู่ตั้งแต่นานมาไม่เคยฝันพอมาปฏิบัติมันฝันขึ้นมานะคะมันก็ทำให้เราสงสัยว่าเอ๊ะทำไมปฏิบัติจึงฝันทำไมแต่ก่อนไม่ฝัน การฝันขณะที่ช่วงเราปฏิบัติเพราะว่าจิตของเราเริ่มฝึกอยู่ภายในนั่นเอง พอจิตและสติอยู่ภายในร่างกายตลอดเวลาเนี่ยอะไรเกิดขึ้นมันก็เห็นนั่นเอง มันจึงเห็นตอนฝันนะคะเราหลับฝันจิตใต้สำนึกมันทำงานตลอดเวลาเลยมันจะแสดงออกมาให้เห็นนะคะทั้งรูปรสกลิ่นเสียง โผล่ขึ้นมาผุดขึ้นมาแล้วก็ดับไปผุดขึ้นมาก็ดับไปมันเป็นเช่นนี้นะคะมันเป็นเช่นนี้เอง จะฝันร้ายฝันดีมันก็เป็นเรื่องที่เรื่องสัญญาเก่าๆนะลูก สัญญาที่เราทำมาหลายภพหลายชาติเราลืมไปแล้วล่ะ นะเราไปบกพร่องในศีลข้อหนึ่งโหดร้าย บกพร่องในศีลข้อ2มือไวนะ มือไวก็คือหยิบลักหยิบฉวยขโมยนั่นเองนะคะมือ ศีลข้อ3ก็ใจเร็วนะคะเป็นคนไม่ซื่อสัตย์ต่อครอบครัวต่อนะสามีหรือต่อภรรยานะคะเผลอไม่ได้นั่นเองนะคะนอกอกนอกใจ ศีลข้อ4กับผู้ที่มีวจีกรรมนั่นเองนะคะผู้ชอบพูดเพ้อเจ้อ ไม่เห็นก็ว่าเห็นเห็นก็ว่าไม่เห็นพูดเพ้อเจ้อพูดตลกโปกฮาพูดสองแง่สองง่ามนี่แหละเขาเรียกพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบด้วยนะคะพูดส่อเสียดก็ทำให้คนเข้าใจผิดเข้าใจไขว้เขว นะคะอะไรก็ได้ทำให้คนคิดสองแง่สองง่ามนั่นเองพูดส่อเสียดพูดโกหกพูด คำหยาบนะคะคำหยาบเหล่านี้อันไหนอันไหนก็ไม่ดีทั้งนั้นเลยนะคะทั้งเพ้อเจ้อทั้งโกหกทั้งคำหยาบคำโลนคำคายที่ฟังไม่ได้ เรื่องใน ที่ลับ ที่ควรจะปิดบังนั่นเองนะคะเอามาพูด นี่แหละ บางทีก็เข้าสู่บกพร่องศีลข้อ5นะคะ ชอบดื่มของมึนเมาทุกชนิดเวลาดื่มหรือเสพเข้าไปไม่มีสตินั่นเอง นี่แหละนะคะ ฉะนั้น เมื่อเราปฏิบัติไปนะคะหลับฝันขึ้นมาจะฝันดีฝันร้ายมันก็เป็นสังขารเก่าเกิดแล้วก็ดับไปเกิดแล้วก็ดับไป จะเป็นสังขารดีนะคะฝันเห็น นะพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าฝันเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เห็นปราสาทราชวังเห็นดอกไม้ดอกบัวอะไรกันแล้วแต่อันนั้นก็เป็นด้านมงคลมันก็เป็นสังขารเก่าเช่นกันนะคะ พอมันเกิดขึ้นก็ดับไปฉะนั้นอย่าคิดต่ออย่าปรุงแต่งต่อนะคะ อย่าปรุงแต่งต่อเพราะว่าแทนที่เราจะดับสังขารที่มันผุดขึ้นมามันก็จะสร้างสังขารใหม่แทนที่จะอิสระจากทุกข์มันก็สร้างทุกข์ใหม่นั่นเอง จะเป็นสุขเวทนามันก็ทำให้เราทุกข์ เวลามันผุดขึ้นมาแล้วเราอยากได้สิ่งที่มันมีความสุขตรงนั้นไม่ได้มันก็ทุกข์ นะเวลาเรื่อง นะ ทุกข์ขึ้นมาเรื่องไม่สบายใจเกิดขึ้นมาเราก็อยากให้มันลืมไปมันไม่ลืมมันก็ทุกข์ นะฉะนั้นทั้งสองด้านเราก็ต้องระมัดระวังนะคะอะไรเกิดขึ้นก็กลับมาที่ลมหายใจสูดลมปล่อยลมสูดลมปล่อยลม ถ้าสูดลมยาวๆช้าๆก็สูดเข้าไปให้สูดลมแล้วก็ปล่อยออกมาสูดแล้วก็กลืนเข้าไปแล้วก็ปล่อยออกมาทำอย่างนี้ตลอดเวลาเลย นะคะให้เห็นความกระเพื่อมของร่างกายของจิตใจด้วย สิ่งที่มันเกิดในจิตในใจมันจะดับไป เรื่องปวดร้าวเรื่องเจ็บปวดรวดร้าวหัวใจทุกจุกอกอยู่มันก็จะดับไปหายไประเหิดไประเหยไปนั่นเอง ขอให้ลูกๆตั้งใจนะคะอยู่ในสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอยู่ตลอดเวลาขมแมวท้องยืดตัวขึ้นสูดลมกลั้นลมปล่อยลม แม้จะคิดอะไรก็คิดไม่ออกถ้าเรามาอยู่กับลมหายใจนะ ความคิดมันเป็นต้นตอของทุกข์มันเป็นสมุทัยนะ จะคิดดีเราไม่ได้ดีๆตามที่คิดมันก็ทุกข์นั่นแหละฉะนั้นอย่าไปขวนขวายหานะความคิดจิตตสังขารให้อยู่กับลมก่อน ช่วงเริ่มปฏิบัติต้องทำให้จิตใจเข้มแข็งให้ได้ ไม่ใช่คิดดีไม่ได้เหรอไม่คิดดีก็ไม่ได้เพราะว่าเวลาเราคิดมามันไม่ได้ดีตามที่เราคิดมันก็จะทุกข์มาสร้างสังขารใหม่ด้าน ตัณหาทะยานอยากนั่นเอง อยากได้อีกอยากพบอีกอยากสัมผัสอีกอยากกินอีก นะอยากดมอีกอยากอะไรอีกนั่นแหละพอไม่ได้มันก็ทุกข์มันเป็นตัณหานะคะ สุขเวทนาเนี่ยเราก็อย่าไปปรารถนามันนะคะมันจะเป็นตัณหาทุกเวทนาเราก็อย่าไปปฏิฆะถ้าปฏิฆะแล้วมันสร้างสังขารใหม่นั่นเอง ฉะนั้นขอให้ลูกๆทั้งหลายเข้าใจตรงนี้ว่าเวลาปฏิบัติอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยจะเป็นทุกเวทนาสุขเวทนาก็ขอให้อุเบกขาวางเฉยหรือยิ้มให้มัน นะถ้าทนไม่ไหวให้กลับมานะคะแมวท้องสูดลมปล่อยลมสูดลมปล่อยลมนี่แหละมันจะช่วยลูกได้นะคะมันจะช่วยลูกได้ พอลูกปฏิบัติกับแม่มาลูกก็มารายงานสภาวะธรรมนะคะมากมายเลยจะเห็นความเบื่อหน่ายจะเห็นความไม่อยากทำอะไรเนี่ยในทางภายนอกและอยากจะอยู่แก่ลมหายใจ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะลูก ยิ่งผู้ที่อายุนะ 40-50 ขึ้นไปแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปทำงานอะไรทางโลกทำหยาบแล้วนะคะทางหยาบหยาบมันจะทำให้เรานะคะสะสมทุกข์นั่นเองถ้าเราพอมีอยู่มีกินแล้วก็ไม่ต้องไปตัณหานะคะว่าอยากได้เงินมาเยอะๆอยากทำโน่นทำนี่เพื่อให้ได้เงินมาให้เราเอากิเลสออกดีกว่านะคะ มาอยู่กับลม แล้วลูกหลายรูปหลายนามบอกว่าแม่หนูทำไมอยากอยู่กับลมหายใจอยากสูดลมกลั้นลมปล่อยลมมันสบายใจไม่อยากจะมายุ่งกับโลกภายนอก ลูกถูกต้องแล้วลูกทำถูกนะคะเดินทางถูกต้องเรียกว่าเดินทางสายอริยมรรคมีองค์8เลยนะ ลูกทำเพียรทำไปนะลูกนะเวลาถึงเวลานี้เพียรทำไปเลยอย่าท้อถอยนะคะอย่าย่นย่อ จิตก็ระลึกถึงสิ่งดีไว้ก็คือระลึกถึงลมนั่นแหละนะคะระลึกถึงศีล นะ ถึงผลการทานที่เราทานมาระลึกถึงศีลระลึกถึงสมาธิที่เรากำลังทำแล้วก็เจริญภาวนามยปัญญา ไม่ต้องระลึกอะไรยิ่งดีนะคะอยู่กับลมหายใจสูดเข้าปล่อยออกสูดเข้าปล่อยออกลูกจะพบความอิสระของจิตนะคะนานขึ้นนานขึ้นนานขึ้น ขณะที่เราอยู่กับลมหายใจมันจะเข้าสู่จิตว่างจิตอิสระจิตนิพพาน จิตไม่มีความคิดทั้งหลาย พออยู่นานๆเข้ากิเลสข้างในนะคะจิตใต้สำนึกมันดับไปดับไปดับไปเนี่ยกิเลสหมดแล้วเนี่ยเราจะเข้าสู่จิตว่างถาวรนั่นเอง แม่จึงให้ลูกอยู่ตลอดเวลาก็คืออยู่กับลมนะ การเขม่าท้องสูดลมปล่อยลมเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลย เขม่าท้องยืดตัวขึ้นสูดลมปล่อยลมสูดลมปล่อยลม นะถ้าสูดไวก็สูดไวแล้วก็กลั้นไว้ก่อนแล้วก็ปล่อยนี่แหละแค่นี้แหละไม่ต้องทำอย่างอื่น ถ้านั่งก็ต้องนั่งให้มันตั้งฉากกับโลกนะคะนั่งท่าโยคะ นั่งท่าตัวตรงตรงตึงตึงเกร็งเกร็งบ้างนะคะการเขม่าท้องมันก็เป็นการทำให้จิตและสติไม่ออกไปข้างนอกนั่นเองพอเขม่าปุ๊บทุกข์มันจะเกิดเลยนะคะมันจะเกิดคลั่นเนื้อคลั่นตัวตามร่างกายเรานี่แหละ นะคะทุกส่วนของร่างกายมันจะร้อนขึ้นมามันจะคลั่นเนื้อคลั่นตัวมันจะเจ็บปวดทุกข์ทรมานให้ดูมันไปนะเป็นการเร่งให้กิเลสเราออกมาแล้วก็ฝึกจิตให้เราอุเบกขานั่นเอง พอเห็นความทุกข์ทรมานความบีบคั้นความไม่เที่ยงของร่างกายมันก็จะฝึกอุเบกขาจิตจะเข้มแข็งขึ้นเพราะจิตอุเบกขาวางเฉย หรือจิตยิ้มให้นั่นเอง จิตยอมรับความจริงนั่นเอง ขอให้ลูกฝึกไปนะลูกนะฝึกสูดลมปล่อยลมสูดลมปล่อยลมได้ยิ่งดีมากเลย งานทางโลกอย่าไปห่วงเลยทำก็แค่นั้นแหละเราทำมาทั้งชีวิตแล้ว ต่อไปนี้เราทำเพื่อตัวเองนะตัดเลยตัดระบบการเวียนว่ายตายเกิดเลย พระพุทธองค์ให้เราทำนิพพานให้แจ้งก็คืออยู่กับลมหายใจเนี่ยมันจะเริ่มทำนิพพานให้แจ้งแบบสั้นๆทำนิพพานให้แจ้งแบบ ชั่วคราวหรือชิมลองหรือแบบคณิกะนิพพานทำไปเรื่อยๆนะลูกนะสูดลมปล่อยลมสูดลมปล่อยลมขมแมวท้องยืดตัวขึ้นนี่แหละสภาวะนิพพานเกิดขณะนี้ปัจจุบันขณะนี้ ไม่ใช่เรื่องอดีตไม่ใช่เรื่องอนาคตไม่ใช่เรื่องปีหน้าชาติหน้านิพพานเรื่องขณะนี้อยู่ในลมหายใจนั่นเอง พอทำนิพพานให้แจ้งแล้วรู้แล้วเห็นนิพพานแล้วเห็นบ่อยๆทีๆอยู่กับลม ก็แสวงบุญแสวงบุญเนี่ยทำให้มันเกิดฌานสอง มันจะเกิดปลื้มปิติขึ้นมานั่นเองปฏิบัติไปปฏิบัติไปนี่นะมันจะอิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจข้างในนะมันจะปลื้มปิติน้ำหูน้ำตาไหลก็ไม่เป็นไรทำไปทำไป มันจะตัวเบาตัวโล่งโปร่งเบาสบายก็ทำไปทำไปอย่าไปติดตามเรื่องราวนะคะ บางทีเรื่องปรากฏมาเป็นมงคลเป็นกุศลเห็นพระพุทธรูปเห็นดอกบัวเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์แม้แต่เห็นพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะคะมาสูดลมกลั้นลมปล่อยลมไปเรื่อยๆทำนิพพานให้แจ้งนะแสวงบุญเพราะบุญมันกำลังเกิดให้เราเห็นในสิ่งที่เป็นมงคลบุญเกิดแล้ว ระลึกถึงนะคะที่เราเคยทำบุญทำทานมามันจะผุดขึ้นมา ระลึกถึงเราได้แนะนำให้คนอื่นหลุดพ้นจากทุกข์มันจะผุดขึ้นมา ระลึกถึงความดีความงามที่เราทำมาทานศีลสมาธิปัญญามันจะระลึกขึ้นมาก็มันเป็น อิ่มบุญนั่นเองนะคะแสวงบุญคือตรงนี้ การระลึกถึงเรื่องเป็นกุศลตลอดเวลาเรียกว่าแสวงบุญนะคะ สร้างบารมีก็คืออดทนอดกลั้นต่อความเจ็บปวดทุกข์ทรมานขณะที่เราปฏิบัติสูดลมกลั้นลมปล่อยลมเนี่ยมันเริ่มเจ็บปวดทุกข์ทรมานแล้ว เขม่วท้องก็เริ่มร้อนแล้วเริ่มคลั่นเนื้อคลั่นตัวเจ็บไหล่เจ็บหลัง นะยกไหล่ขึ้นยืดตัวขึ้นนะคะ มือจะวางที่หัวเข่าก็ได้นะคะพยายามพยุงตัวให้มันตั้งฉากกับโลก นี่แหละ สร้างบารมีก็คืออดทนนั่นเองขันติบารมีวิริยะบารมี นะคะทั้ง37ข้อนะคะโพธิปักขิยธรรม37มันจะเกิดขณะนี้เป็นบารมีทั้ง10นะคะบารมี10ทัศ พอเราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช้ชีวิตเป็นเดิมพันเข้าสู่ปรมัตถบารมีเลย นะคะเข้าสู่ปรมัตถบารมีเลยใช้ชีวิตเป็นเดิมพันไม่กลัวเจ็บไม่กลัวปวดยอมตายไม่มีลมหายใจก็ยอมตายนิ่งให้ได้ ร่างกายนิ่งกายสังขารระงับมโนสังขารระงับจิตตสังขารระงับเข้าสู่นะจิตนะคะจิตภายในเข้าฌานเรียกว่าสัมมาฌาน ฌานสี่นะคะฌานสี่นี่เป็นฌานที่กำจัดกิเลสออกมากมายเลยฌาน1 2 3ผ่านไปเข้าสู่ฌานสี่เป็นฌานที่ขจัดขัดเกลากิเลสออกไปเห็นกิเลสตับตาเนื้อนี่เองนะคะไม่ต้องเข้าสู่ภวังค์แล้ว ฌานสี่จะเห็นความเจ็บปวดดิบๆนี่แหละนะคะปวดดิบๆอะไรเกิดขึ้นก็เห็นตาเนื้อนี่แหละนะคะ มันดึงกิเลสแบบไวนะคะเกร็งเนื้อเกร็งตัวไว้เรื่อยๆจมูกสูดลมปล่อยลมสูดลมปล่อยลมอย่าลืมสูดยาวๆกลืนเข้าไปสูดยาวๆกลืนเข้าไปมันมีประโยชน์ การร่างกายเรามีลมหายใจมันจะผ่อนคลายไม่ให้เราเจ็บปวดทุกข์ทรมานเกินไป มันได้ออกซิเจนเข้าไปนั่นเองปอดก็ได้รับลมออกซิเจนเข้าไปฟอกเลือดดำเป็นเลือดแดงจะทำให้เรามีกำลังวังชา มีอินทรีย์5พละ5ทำให้ต่อสู้ต่อไปนั่นเองนะคะนี่แหละเรียกว่าปฏิบัติให้ถูกต้องถูกตรงนะคะอยู่กับคณิกะนิพพานนะทีๆบ่อยๆเมื่อกิเลสหมดแล้วลูกก็จะเข้าสู่นิพพานถาวรนั่นเองค่ะ